สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้วันนี้มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็นคันชิงหลิวนะ สองจุดเจ็ด นะครับนะ ถ้าสั่งเฉพาะคันอย่างเดียวนะครับ หกสิบสาม บาทนะ คันนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ แต่ถ้าเอาของแถมด้วยก็คือหมายความว่าเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทนะ เป็น แปดสิบสาม พอเพิ่มอีก แปดสิบสาม ได้อะไรบ้าง โอ้โห นี่ไง นี่คือของแถมนะที่เขาให้มา หนึ่งก็คือทุ่นชิงหลิว สองก็คือสายหน้าพร้อมตะขอเบ็ดอย่างเงี้ยนะ กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวนะ ตะขอสิบตัว นะ แถมยังมีตัวสายตัวนี้ด้วยนะ สายตกปลา พร้อมกับเหยื่อด้วยนะ เหยื่อปลาเก็ตเนี่ยนะ เออ เนี่ยคือ ยี่สิบ บาทที่แถมเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันเกินราคา ยี่สิบ บาทแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่จะตกคันชิงหลิวสั่งของใน Lazada เนี่ย คิดดูแล้วกันว่าคุณจ่ายแค่ แปดสิบสาม บาทเนี่ยนะ ได้ของขนาดนี้ไม่รวมค่าส่ง ค่าส่งประมาณ สี่สิบ ก็ตกประมาณร้อยนิดๆนะ เนี่ยร้อยกว่าบาทได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอ้แม่งโคตรคุ้มเลย นะ เดี๋ยวจะทิ้งรูปไว้ให้ดูว่ามันเป็นอันไหนแล้วก็ไปสั่งเอาเองแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันคัน สองจุดเจ็ด นะ ที่เป็นคันชิงหลิวหน้าตาเป็นยังไง มาดู เขาบอกว่าระยะเริ่มต้นให้ใช้คัน สองจุดเจ็ด หรือไม่ก็ สามจุดเท่าไหร่ สามจุดสอง อะไรอย่างเงี้ย หรือ สามจุดหก ผมไม่แน่ใจนะ มันจะมีสองสีก็คือจะมีสีฟ้ากับจะมีสีน้ำตาล ผมเลือกสีน้ำตาลนะ โอ้แม่งสวยว่ะ ได้อยู่แล้วเนี่ยนะ คันแบบโอเคเลยอะนะ เป็นคันชิงหลิวเป็นแบบเขาเรียกว่านะ คันชิงหลิวแบบไอ้นี่เว้ย สีน้ำตาลนะครับ คันนี้ใช้ได้เลยนะ ก็เป็นคันสั้นสำหรับเขาบอกว่าเริ่มต้นให้ใช้คันประมาณนี้นะ เห็นไหม ก็ถือว่า พอดีแหละนะ ตกชิงหลิว นะ เดี๋ยวผมจะไปลองตกดูว่าเป็นยังไงนะ สวยงามนะ ไม่น่าเชื่อนะ คันแค่เท่าไหร่ ราคาแค่ เอ่อ หกสิบสามบาทนะ ถือว่า เบื้องต้นเริ่มต้นสำหรับการตกเนี่ย ในราคาแค่ร้อยกว่าบาทเนี่ยสำหรับชิงหลิวนี่ผมว่าแม่งเป็นการเริ่มต้นที่แบบ โอ้ประหยัดมากนะเนี่ย พกพาง่าย มีซองมีอะไรให้ สำหรับคนที่จะซื้อผมแนะนำซื้อพร้อมของแถมดีกว่านะ จ่ายเพิ่มอีก ยี่สิบ บาท นะ คุ้มเลยนะ ได้ทั้ง ทุ่นชิงหลิว ได้ทั้งตะขอเบ็ด แล้วก็ได้ทั้งสายหน้าเนี่ย สายเอาไว้ตกเนี่ยนะ ตัวนี้มีทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหม เป็นสายแล้วก็มีอะไร มีตัวมีทุ่น แล้วก็มี stop stopper มีลูกหมุน มีอะไรมา คือมันครบเซตเลยนะ เรามีหน้าที่เอาไปใส่กับตัวคันแล้วเราก็ตกได้เลยนะ ตัวนี้นะ แล้วก็แถมยังมีเหยื่อมาให้อีกนะ พร้อมตกนะ หมดเนี่ยราคา แปดสิบสาม บาทนะ แปดสิบสาม บาทไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งก็อีก สี่สิบ บาท รวมๆแล้วถือว่าโคตรคุ้มเลยนะชุดนี้นะ เออ คุ้มมากนะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะสำหรับคนที่จะเริ่มตกชิงหลิวในราคาประหยัดนะครับ ก็แค่ รวมๆแล้วประมาณร้อยหนึ่งนะ ร้อยนิดๆนะ รวมส่งแล้ว โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ